ใหม่ๆ เอ้ย แก้มเจ้าใหม่ๆ ก่อนสิมาลำใส่ก็คิดอยู่พอแฮง สิพ้อหมอลำแข็งเขาลือเขาซา ได้ยินคนเขาว่าลาวเก่งหลายทาง บ่ว่างูกินหางหรือช้างสีกไม้ เขาว่าลาวลำได้ฮอดท่างมหอย ไผลำใส่กะว้อยโตนห่านเขาว่า กะสมลือสมซาอยู่ดอกเนาะ อ่าวเบิ่งบันไดกะขาว ต่อดังปิงปิง พ่อใหญ่สาจนวิ่งอยากได้ให้ลูกชาย พ่อใหญ่สีกะเกือบตาย เหลียวเห็นขาอ่อน จังว่านางเอ๋ยนาง คันแม่นทางโตอ้าย ดีแน่นอนในบ่อน นำเจ้าจักคืนเมื่อยปานใดกะสิบืน เอาจัก 90 เทื่อให้ตายซ้ำ
เอ๊ะ เทื่อตายคัก
โอ้ย ไหวบ่ได้ 90 เทื่อ
โอ้ย บ่ไหวเขาดอก
อ๋อละเนาะ คนฟังเอ๋ย เอาล่ะ สมัยแต่โบราณนั้นใส่ม้าแทนรถ เต้นขึ้นขี่หลังยศและวิ่งแล่นซ้ำๆ สิไปร้องไปลำบ้านนั้นบ้านนี้ บ่มีรถสิขี่ มีแต่ม้ากับเกวียน บัดถ้ากลับมาเฮือนดากแดงองค์ตรง ม้ามันพาข้ามท่งข้ามโคกข้ามดอน บ่จักโยกจักค้อน อีมาแลแท้แถด จนหำแปหำแปด ดากดาดปานลิง ดากแม่ญิง บาดให้เป็นตานาย ยังกะแดงใจวาย คันผู้ขี่ไกลๆ ยามอาบน้ำเทื่อใดแสบจนหลงเต้น ขนอนก้นตะเม็น เพราะปานถืกเกลือทา ตกสมัยนี้มา ไคแน่หลายเติบ บ่ได้ดากแตกเหิบ คือแต่บูฮาน พอมีรถโดยสารเถิงเบิดสุบ่อน ขึ้นขี่แล้วก็อ่อนก้นปานสำลี บ่คือม้าอีหลี ขี่แล้วเจ็บดาก บัดสิขี่ก็ยาก ไผก็เลยเซา ไปขี่ม้าโป่งเขากันเบิดสุบ่อน ม้าแต่ก่อนลดกินหญ้ากินฮำ ม้าเฮาขี่ประจำ ซุมื้อนี้แม่มันดอกกินตั้งแต่น้ำมันแอดซัง บ่ได้ยากอีหยังดอกเด้อยาแม่ บัดสิกินกับพาแว่เข้าปั๊มน้ำมัน ซื้อให้จัก 20,000 ก็กินจนตาเหลือก กลืนลงไปเอือกเอือก จนว่าตดเป็นควัน บ่ได้กินแล้วผัดล้วนหยุดอยู่กับที่ ยามสิค่อยขึ้นขี่ก็บ่แล่นบ่เดิน คันเจ้าของยกเงินซื้อให้เพิ่นยัดยอ เบิ่งเพิ่นดิ้นเพิ่นต่อฮ้องไปสุดทาง ขึ้นถนนลาดยางปานแห่งปานมีปีก ถ้าผู้ใดบ่หลีกให้ระวังคางเหลือง แม่นแต่อยู่ในเมือง ม้าสมัยใหม่ จักผู้น้อยผู้ใหญ่ขี่กันแซวๆ ลางเทื่อตำบักแอวกันลงเอดเลด เกิดอุบัติเหตุตายเอาตายเอา เพราะขี่ม้าโป่งเขาทำจากญี่ปุ่น บัดขี่ไปแน่แล้วผัดมุ่นได้ซ่อมได้แซม ฟังเสียงแหมก็บ่คือม้าแกบ ดังจนว่ามันแสบแก้วหูรูหี แม่นจำพวกโกกีหรือวัยสรุ่น ได้ขี่ม้าญี่ปุ่นแล้ววางมาดอาจเจ๋ง และได้ขี่ม้าญี่ปุ่นแล้ววางมาดอาจองค์ เฮ็ดพอปานเสือหลงนั่งอุจจาระ บัดยามที่กังกะไปขี่ไปขวม ถ้านุ่งส่งหลวมๆ ก็ไคแน่จักนิด ถ้าไผนุ่งส่งปิดก้าวขึ้นยามใด เพิ่นผู้อยู่ทางในเลี้ยวซ้ายล่างงาง ส่วนแม่ญิงหยังกะโกนจังปาง ทำพญาธร ข้าวต้มผัดสองร้อน และเทิงปีเทิงเปรต เบี้ยวปันหีผีเผต ย่างขวมคันแท้ หมอแคนเห็นแน่แล จนว่าตาเหลือกกลืนน้ำลายลงเอือก เสียงจมพุ่มพุ่ม อยากเอามือหยุมเบิ่งเด้จักเทื่อ ว่าบ่เชื่อก็ตามข่อยเบิ่งตี้ สายตาดีแล้วแม่นหมอแคนใหญ่ ว่าแต่เห็นเขาใส่กระบอกกระโปรง สิก้าวขึ้นก้าวลงสะเวิบสะวาบ เฮ็ดขาขาวงาบๆ ขี่รถมากายรถบ่อยากไปไส แนมปานยิงนก ซ้ำบ่หนำลูกชายผัดย่อคอซกงก วางมาดอาจเสียง ดันออกเป้ากางเกงว่าแม่นจุด 38 ขอบเพิ่นแน่เพิ่นเตียใส่แต่กกขาขาว รู้ตนแน่เนาะ อ้าว อึดกินอึดอยู่ แนมตั้งแต่ของหมู่ ซ้ำเบิดงานลำ
ถอยนาที ถือแดงหัน
ฮะ
ถือแดงหันถอยสิ
เดี๋ยวจักหน่อยจักซอย วาสนาของหำเจ้าก็พอส่ำนี้ ซ่างมันต่อเด้อพี่ อย่าไปคิดหยังหลาย บ่ได้กินก็บ่ตายดอกข้าวนมแหนบ มันบ่นัวบ่แซ่บ คือต้มคือแกง ซ้ำบ่น้ำเสียแฮง ตีนซ่าขาลอย เห็นบ่ข่อยจนจ่อย ก็จั่งหาทางเซา ซุมื้อนี้ขี่แต่ม้าปงเขา ไปหาลำหาร้อง บ่ได้ไปเกี่ยวข้องกับม้าขาเงิง เพิ่นผู้ถ่ายเฮาเคิง ผัดมักขี่ม้าโยก บ่ได้ขี่ข้ามโทกข้ามโค้งข้าม บ่ได้ขี่ข้ามโคกข้ามทงข้ามดอน ขี่ตั้งแต่ยามนอน ไปขึ้นแล้วควบ หยังกะดังจวบจวบปานหมูกินห้ำ อยู่ทั้งบ้านหมอลำ ทั้งจำปาสัก พุ้นเด้อผู้ใหญ่ ซุมผู้บ่าว ซุมวัยรุ่นขึ้นใหม่ หนุ่มห้าวสาวว่อง ไปกันสองต่อสอง รถกอดแอวอ้อนต้อน กันผู้สาวนั่งซ้อน ไอ้หนุ่มขัดมัน บาดแฮงแล่นเบิดหันเบรกดังอวดเอียด ผู้สาวโยกมาเบียดนมตุทางดังเนืองใส่กันจังๆ เบาๆ ในที่เอิ้นว่าได้
ถอยสิ
สาวสอย
ถือแดง
ถอยสติ ถอยสติ
เนี่ย เรียกว่าสอยจ้ะ
อันนี้ก็ว่าสอย
เอาโอ้ย
พอแท้แหละ
แห่ตายอยู่ซื่อ
เนื่องใส่กันจังๆ เบาๆ ในพี่ ที่แรกนั่นก็ขี่ท่าธรรมดา บัดขี่ไปขี่มาดอดกอดแอวอุ้มลุ่ม จีนทั้งเทิงทั้งอุ้ม จีนโคนจีนสัน เบียดเข้าไปสีกันเลยเกิดสู้ซ่าน้อยกะแว่เข้าป่า ถิ่มม้าพงเขาไปขี่ม้าสีเทาแผงดำคือจือ ว่าซั่น
สอยติ
สอย สอย นกกระทีเป็นคำปะติ้ว ต่อตรงนี้อย่าสีปัญหา
เนี่ย
เจ้าที่ก็ว่าสอย
ว่าคือว่าใช่แหละ ไปขี่ม้าสีเทาแผงดำคือจือ ขี่บ่ขี่ซื่อๆ ยกไปยกมา บ่จักแขนจักขาพันกันอูดหลุดเสียงทางดังปูดปูด จักแสบจักนัว คันว่าข่อยนี่ตัวก็ถามหมอแคนเบิ่ง